ดีใจจนแทบช็อก อาจารย์ดังทักเตือนดวงพุ่งแรงสุดๆ ดวงชะตาของชาวราศีมีนในห้วงเวลานี้กำลังถูกโอบอุ้มด้วยพลังบุญเก่าที่ได้สั่งสมมานานสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาผู้คุ้มครองกำลังช่วยเปิดประตูแห่งโชคลาภความมั่งคั่งและความสุขสมบูรณ์ให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตดวงของท่านกำลังพุ่งแรงที่สุดในรอบปีราวกับแสงดาวที่ส่องประกายบนท้องฟ้าอันมืดมิด แสงนั้นคือสัญญาณแห่งความโชคดีที่จักรวาลกำลังส่งมายังชีวิตของท่าน ในช่วงนี้ไม่เพียงแต่เป็นช่วงเวลาที่ดีแต่เป็นห้วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริงจากที่เคยเหน็ดเหนื่อยใหญ่กลำบากลำบากชีวิตกำลังจะหันเหาเข้าสู่เส้นทางแห่งความรุ่งเรืองมีเกณฑ์ได้รับลาภก้อนใหญ่ที่ไม่ทันตั้งตัวมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ถึงขั้นเปลี่ยนฐานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืนเงินรางวัลสูงสุด 12 ล้านบาทกำลังโคจรเข้ามาใกล้ ราศีมีนกำลังจะได้ลิ้มรสชาติของความสุขที่เหนือความคาดฝัน
ลองนึกถึงภาพในวันที่ถือสลากเล็กๆไว้ในมือเมื่อตัวเลขตรงกับรางวัลใหญ่หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุดหายใจไม่ทั่วท้อง น้ำตาแห่งความปลื้มปีติหลั่งไหลออกมาดีใจจนแทบช็อกเพราะสิ่งที่เคยฝัน สิ่งที่เคยอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กลายเป็นจริงต่อหน้าต่อตาบุญเก่าที่สั่งสมมานานกำลังเบ่งบานออกดอกผลให้เห็นในเวลานี้ ไม่เพียงแต่การเงินที่ได้รับการเปิดดวงโชคลาภยังแผ่ขยายไปถึงเรื่องการงานที่เคยติดขัด จะได้รับการปลดล็อกผู้ใหญ่เจ้านายให้ความเมตตามีโอกาสได้รับตำแหน่งใหม่หรือผลตอบแทนที่สูงขึ้นเพื่อนร่วมงานยื่นมือช่วยเหลือสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้กลับกลายเป็นความจริงเพราะเทวดากำลังนำพาเส้นทางชีวิตให้ไหลราบรื่นด้านความรักก็ไม่แพ้กันคนโสดจะพบเจอคนที่ถูกชะตาอย่างกระทันหันในสถานการณ์ที่ไม่ทันตั้งตัวอาจเจอกันในงานบุญงานมงคล หรือการเดินทาง โดยบังเอิญแต่ความสัมพันธ์นี้กลับมีพลังแรงดึงดูดอย่างมหาศาลราวกับเป็นพรหมลิขิตที่ถูกกำหนดไว้ส่วนคนที่มีคู่แล้วความรักจะมั่นคงแน่นแฟ้นขึ้นได้รับของขวัญของมีค่าหรือคำพูดอบอุ่นที่ทำให้หัวใจ พองโต
สิ่งที่ควรทำในช่วงเวลานี้คือการสานต่อบุญเก่าทำบุญถวายทานสวดมนต์ภาวนารักษาศีลเพราะยิ่งทำบุญมากเท่าไหร่ยิ่งเสริมพลังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และทำให้โชคลาภหลั่งไหลไม่ขาดสายการกราบไหว้พระการทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากจะเป็นการเปิดดวงให้พลังบุญเชื่อมต่อกับชีวิตอย่างมั่นคง ทุกสิ่งในเวลานี้คือสัญญาณที่บอกว่าราศีมีนกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ความทุกข์ที่เคยเจอจะถูกชำระล้างออกไปความสุขความมั่งคั่งความโชคดีจะเข้ามาแทนที่และเมื่อถึงจังหวะเวลาที่ฟ้าลิขิตความสำเร็จจะก้าวเข้ามาพร้อมกันทั้งการเงินการงานความรักและสุขภาพ บุญเก่าเปรียบเสมือนร่มเงาที่ปกป้องท่านในยามร้อนแรง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกับสายลมเย็นที่พัดผ่านเข้ามาในชีวิตทุกก้าวที่เดินในช่วงนี้คือก้าวแห่งบุญก้าวแห่งโชคลาภและก้าวแห่งการเป็นผู้ประสบความสำเร็จสูงสุด
ภาพรวมของเดือนกันยายนปีนี้สำหรับคนลัคนาราศีมีนเป็นช่วงเวลาที่พลังใจกลับมาชัดการมองภาพใหญ่ของชีวิตเริ่มเป็นรูปเป็นร่างงานที่เคยติดขัดเหมือนน้ำวนเริ่มไหลเป็นทางคุณจะรู้สึกว่าค่อยๆคุมเกมชีวิตการงานและการเงินได้มากขึ้นเพราะกล้าตัดสินใจกล้าเจรจาและกล้าปรับเงื่อนไขที่เคยเกรงใจคนอื่นเกินไปในเดือนนี้คุณมีแนวโน้มจะบริหารความสัมพันธ์ในที่ทำงานได้ดีขึ้นใช้ความนุ่มนวลและสัญชาตญาณอันละเอียดของมีนพาเรื่องยากให้ง่ายเรื่องที่เคยดูไกลให้ใกล้เข้ามาแม้ยังมีรายละเอียดจุกจิกให้แก้ แต่จะเป็นรายละเอียดที่ช่วยให้ภาพรวมแข็งแรงขึ้นไม่ใช่สิ่งที่ฉุดคุณให้ถอยหลัง งานประจำจะมีภารกิจสำคัญหรือชิ้นงานที่ถูกมอบหมายมาพร้อมความไว้วางใจเพิ่มน้ำหนักความรับผิดชอบแต่แลกมากับเวทีให้คุณได้แสดงศักยภาพคนที่ทำงานสายวิเคราะห์สายบริการลูกค้าคอนเทนต์งานเอกสารงานประสานงานจะเด่นเป็นพิเศษเพราะความสามารถในการฟังและแปลงความต้องการที่คลุมเครือให้เป็นแผนทำงานที่จับต้องได้คุณจะได้พิสูจน์ว่าความใจเย็นและความเข้าใจความรู้สึกคนของคุณสามารถปิดงานยากๆได้จริงช่วงต้นเดือนจะมีการปรับแผนเปลี่ยน deadline หรือโยกทรัพยากรที่ทำให้คุณต้องจัดลำดับความสำคัญใหม่ หากรับมือด้วยการแตกงานเป็นขั้นตอนและสื่อสารให้ทีมรู้จังหวะจะเปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นคะแนนความน่าเชื่อถือของคุณกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนเป็นช่วงเก็บผลคาดหวังคำชมการถูกเอ่ยชื่อในห้องประชุม หรือการถูกชวนเข้าโปรเจกต์ลับที่ให้โอกาสเติบโตเร็วขึ้นคนที่รอข่าวเลื่อนตำแหน่งอาจยังไม่เป็นประกาศทางการทันทีแต่มีสัญญาณบวกชัดเจนว่ากำลังถูกพิจารณาและจะถูกทดสอบฝีมือผ่านงานสำคัญนี้เอง คนที่คิดเปลี่ยนงานหรือลองสมัครใหม่เดือนนี้เหมาะกับการอัปเดตพอร์ตเขียนเล่าความสำเร็จเชิงตัวเลขให้ชัดและขยายเครือข่ายกับหัวหน้าคนเก่าลูกค้าคนเดิมเพื่อนร่วมงานจากโปรเจกต์เก่าโอกาสงานใหม่ จะมาจากความไว้วางใจเดิมมากกว่าการยื่นแบบทั่วไปควรเน้นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับบริการออนไลน์สุขภาพใจคอนเทนต์การศึกษาการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์หรือธุรกิจที่ต้องใช้การเล่าเรื่องและสร้างความเชื่อใจผู้สมัครที่กล้าขอเงื่อนไขที่เป็นธรรมและชัดเจนตั้งแต่แรกจะได้เปรียบที่สำคัญอย่าลังเลเรื่องตัวเลขค่าตอบแทนถ้าคุณพบผลงานที่พิสูจน์ได้ควรกล้าต่อรองในกรอบที่สมเหตุสมผล
เจ้าของกิจการและผู้ประกอบการอิสระจะเห็นสัญญาณลูกค้าเก่ากลับมาลูกค้าใหม่มาจากการบอกต่อและคอนเทนต์ที่คุณทำอย่างสม่ำเสมอช่องทางออนไลน์ยังสร้าง organic traffic ได้ดีถ้าคุณวางปฏิทินเนื้อหาให้มีธีมชัดเล่าเคสจริงก่อนหลังและชวนให้ผู้ชมลงมือทำตามเล็กๆแล้วเห็นผลสิ่งที่ต้องระวังคือการขยายสินค้าและบริการเร็วเกินไปก่อนที่โครงสร้างหลังบ้านพร้อมให้กำหนดเพดานงานรับต่อสัปดาห์อย่างมีวินัยจัดการสต็อกและรอบเงินให้แน่นและหาตัวช่วยเรื่องบัญชีตั้งแต่เนิ่นๆคุณจะมีโอกาสร่วมมือพันธมิตรที่ข้อเสนอชวนตื่นเต้น แต่ควรอ่านสัญญาให้ละเอียดเน้นดีลที่เกื้อหนุนกันจริงไม่ใช่ดีลที่เพิ่มภาระงานโดยรายได้สุทธิไม่คุ้ม
ฟรีแลนซ์ครีเอเตอร์โค้ชนักบำบัดนักออกแบบหรือคนขายของออนไลน์จะได้ลูกค้าเข้ามาเป็นชุดๆคล้ายคลื่นมีช่วงที่ข้อความถามงานเด้งรัวแล้วมีช่วงที่นิ่งเพื่อให้คุณทันทำชิ้นงานสิ่งสำคัญคือการตั้งขอบเขตงานให้ชัด และเก็บเงินมัดจำทุกครั้งเดือนนี้งานที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องเชิงเยียวยางานภาพลักษณ์แบรนด์งานออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้งานทำคอร์สสั้นๆและงานปรับปรุงแพ็กเกจเดิมให้ดูคุ้มขึ้นจะขายดีลองทำชุดสินค้าแบบ bundle หรือขายเป็นรอบเวิร์กช็อป จะช่วยให้กระแสเงินสดไหลลื่น โดยไม่ต้องเฝ้าปิดงานทีละชิ้น เรื่องการเมืองในที่ทำงานยังมีอยู่บ้างโดยเฉพาะการสื่อสารข้ามทีมที่ต่างคนต่างมี deadline ของตัวเองเคล็ดลับคือใช้เอกสารหนึ่งหน้าอธิบายเป้าหมายร่วมกรอบเวลา และจุดเชื่อมงานแล้วอัปเดตทุกสัปดาห์คุณจะกลายเป็นศูนย์กลางข้อมูลที่คนไว้ใจลดความเสี่ยงงานตกหล่น และข้อครหาที่ไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงการตอบรับทุกอย่างด้วยความเกรงใจเลือกตอบรับงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายของทีมและผลลัพธ์ที่วัดได้แล้วให้เหตุผลอย่างสุภาพกับงานที่ไม่สอดคล้องจะรักษาพลังงานและคุณภาพงานได้ตลอดเดือน ด้านการเงินมีทิศทางดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปรายรับหลักคงที่หรือขยับเพิ่มจาก OT ค่าคอมมิชชั่นโบนัสย่อยหรือค่าตอบแทนจากโปรเจกต์เสริมสิ่งที่ต้องระวังคือรายจ่ายเล็กๆที่รวมกันแล้วใหญ่ โดยเฉพาะค่าสะดวกสบายสมัครรายเดือนค่าเดินทางที่เพิ่มจากงานนอกสถานที่ และค่าอุปกรณ์ทำงานที่ซื้อเพราะโปรโมชั่นมากกว่าความจำเป็นวางแผนเดือนนี้ด้วยซองรายจ่าย4ก้อนคือของจำเป็นรายจ่ายเลี้ยงตัวการลงทุนในทักษะ และเงินสำรองฉุกเฉินแล้วกันเงินเข้าซองทันทีที่รายได้เข้า จะเห็นยอดคงเหลือจริงชัดเจนขึ้นและชะลอการตัดสินใจซื้อที่เกิดจากอารมณ์คนที่มีหนี้อยู่เดิมจะจัดระบบได้ดีขึ้นถ้าเจรจากับเจ้าหนี้แบบเปิดเผยเสนอแผนชำระคงที่และตัดดอกทบซ้อนมีโอกาสได้เงื่อนไขที่ผ่อนแรงลงผู้ที่ใช้บัตรเครดิตควรเลือกปิดเต็มจำนวนในบัตรใบเดียว และพักการใช้ใบอื่นชั่วคราวเพื่อให้ภาพรวมชัดหากต้องใช้สินเชื่อใหม่ให้เลือกแบบมีวัตถุประสงค์ที่สร้างรายได้กลับคืนเช่นเครื่องมือทำงานค่าคอร์สที่นำไปสร้างผล งานจริงไม่ใช่สินเชื่อเพื่อหมุนจ่ายค่าใช้จ่ายคงที่เพราะจะสร้างภาระยาวโดยไม่เพิ่มศักยภาพหาเงิน
เรื่องโชคลาภมีสัญญาณแบบเล็กๆระดับของพรีเมียมได้ส่วนลดได้ของแถมได้โอกาสจากการช่วยเหลือเกื้อกูลไม่ใช่โชคหนักที่เปลี่ยนชีวิตในทันทีจังหวะที่ได้มักเกิดจากการออกไปพบปะผู้คนที่มีแนวคิดคล้ายกันหรือจากเครือญาติที่อยากสนับสนุนตั้งใจรับพลังดีได้แต่ไม่ควรเผลอใจไปกับการเสี่ยงเกินจำเป็นถ้าจะลองเสี่ยงควรอยู่ในงบความสุขที่กำหนดไว้ล่วงหน้าและยึดวินัยตัวเลขอย่างเคร่งครัดเดือนนี้โชคของคุณผูกกับความขยันความสม่ำเสมอและความใจกว้างที่แบ่งปันความรู้ทรัพยากรแก่คนรอบตัว ยิ่งให้ยิ่งได้กลับมาในรูปเครือข่ายและลู่ทางทำเงินระยะยาวการลงทุนเหมาะกับแนวทางระยะยาวเน้นถือสินทรัพย์คุณภาพที่คุณเข้าใจโมเดลรายได้จริงหลีกเลี่ยงการไล่ตามกระแสระยะสั้นที่ขึ้นแรงลงแรงถ้าคุณอยู่ในจุดเริ่มต้นให้เริ่มจากกองทุนดัชนีหรือสินทรัพย์ความเสี่ยงกลางและออมแบบอัตโนมัติทุกเดือนเดือนนี้ไม่ใช่จังหวะเทหมดหน้าตักแต่เป็นเวลาของการตั้งระบบให้ทำงานแทนเราตรวจแผนประกันและสวัสดิการที่มีอยู่ปรับความคุ้มครองให้เหมาะกับรายได้ปัจจุบันจะลดความเสี่ยงเงินรั่วจากเหตุไม่คาดฝันได้มาก
เรื่องเอกสารสัญญาใบเสนอราคาใบสั่งซื้อและภาษีควรละเอียดเป็นพิเศษตรวจเงื่อนไขการชำระค่าปรับกำหนดส่งงานและขอบเขตงานให้ชัดก่อนเริ่มงานทุกครั้งเอกสารที่ชัดช่วยปกป้องทั้งรายได้และชื่อเสียงของคุณหากต้องส่งใบเสนอราคาให้แยกรายการงานและเวลาที่ใช้เป็นบรรทัดเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจคุณค่าที่ได้รับและลดการขอแถมเกินขอบเขตสำหรับคนทำธุรกรรมระหว่างประเทศให้เผื่อเวลาเรื่องการโอนและตรวจอัตราแลกเปลี่ยนก่อนทำรายการเสมอ โอกาสเติบโตทางรายได้จะมาจากการต่อยอดทักษะที่คุณมีอยู่แล้วให้ลึกและแพ็คให้น่าซื้อยิ่งขึ้นลองยกระดับงานเดิมด้วยการเพิ่ม layer บริการหลังการขายการรับประกันความพอใจ หรือคู่มือใช้งานที่อ่านง่ายคุณจะเก็บซ้ำจากลูกค้าเก่าได้ดีและปิดลูกค้าใหม่เร็วขึ้นอีกช่องทางคือการสอนทำเวิร์กช็อปสั้นๆหรือทำคอร์สสำหรับมือใหม่ในสิ่งที่คุณถนัดรายได้ทางความรู้ของชาวมีนเด่นเพราะคุณอธิบายเรื่องซับซ้อนให้ใจอุ่นและเข้าใจง่าย จังหวะการทำงานของเดือนนี้เหมาะกับรูปแบบ sprint สลับพักตั้งหน้าลุยงานสำคัญให้จบเป็นก้อนแล้วหยุดสั้นๆเพื่อรีวิวคุณภาพและวางแผนก้อนถัดไป วิธีนี้ช่วยให้คุณรักษาโฟกัสและไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยพาให้ใจแกว่งจนทำให้เสียสมาธิการดูแลร่างกายแบบง่าย แต่สม่ำเสมอเช่นเดินยืดเส้นกลางวันดื่มน้ำให้พอและปิดหน้าจอก่อนนอนจะทำให้ประสิทธิภาพและไอเดียของคุณคงที่ส่งผลตรงต่อรายได้และความน่าเชื่อถือคนที่กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ในอาชีพให้ยึดหลักเล็กแต่มืออาชีพทำงานตัวอย่างให้เห็นคุณภาพจริงมากกว่าคำโฆษณาไม่ต้องรออุปกรณ์สมบูรณ์แบบเริ่มด้วยสิ่งที่มีและอัปเกรดเมื่อรายได้พิสูจน์แล้ว และอย่าลืมเก็บคำชมคำรีวิวและกรณีศึกษาจากลูกค้าจริงไว้เป็นหน้าบ้านคุณจะปิดการขายได้ โดยแทบไม่ต้องอธิบายมากเพราะหลักฐานทางสังคมจะพูดแทนคุณ ท้ายที่สุดเดือนกันยายนของลัคนาราศีมีนคือบททดสอบที่ให้รางวัลคุณจะได้เรียนรู้วิธีพูดคุยเรื่องตัวเลขอย่างมั่นใจรู้จักขอบเขตการให้ และการรับรู้วิธีเปลี่ยนงานหนักให้กลายเป็นทรัพย์สินระยะยาวผ่านระบบ และความสม่ำเสมอหากคุณตั้งใจเคลียร์งานค้างจัดการเงินเล็กๆน้อยๆให้เป็นระเบียบ และเลือกโอกาสที่สอดคล้องกับทางของตัวเองรายได้จะค่อยๆสูงขึ้นเป็นขั้นบันไดความมั่นคงจะเกิดจากวินัยมากกว่าปาฏิหาริย์แล้วคุณจะมองเห็นว่าทุกหยดน้ำที่ลงแรงในเดือนนี้กำลังรวมเป็นลำธารที่ไหลยาวไปสู่ปลายปีอย่างมั่นคงและงดงามเดือนกันยายนปี 2568 ของคนลัคนาราศีมีนเป็นเดือนที่หัวใจค่อยๆฟื้นจากความล้าและเริ่มมองเห็นความต้องการแท้จริงของตัวเองชัดขึ้นความรู้สึกภายในนิ่งขึ้นเหมือนผืนน้ำที่ค่อยๆสงบหลังคลื่นลมช่วงเวลานี้จึงเหมาะกับการตั้งสติทบทวนรูปแบบความรักเดิมที่ทำให้หนักใจ และเลือกเคลื่อนตัวไปสู่ความสัมพันธ์ที่เติบโตได้จริงคุณจะกล้าบอกความต้องการอย่างอ่อนโยนแต่มั่นคงมากขึ้นกล้าปิดประตูต่อสิ่งที่ทำให้ใจสับสน และพร้อมเปิดรับการดูแลหัวใจอย่างเป็นรูปธรรมไม่ใช่เพียงคำหวาน
สำหรับคนโสดบรรยากาศโดยรวมสนับสนุนการทำความรู้จักแบบช้าๆผ่านวงคนคุ้นเคยและกิจกรรมที่หล่อเลี้ยงจิตใจเช่นการเรียนรู้การฝึกฝนทักษะใหม่กลุ่มงานจิตอาสาหรือพื้นที่ที่ให้คุณได้ใช้ความเมตตาธรรมชาติของตัวเองคุณมีเสน่ห์จากความจริงใจและสายตาที่รับฟังเป็นช่วงต้นเดือนความรู้สึกบางอย่างอาจทำให้ลังเลว่าจะเดินต่อหรือถอยแต่เมื่อให้เวลาตัวเองสังเกตสัญญาณเล็กๆคุณจะเริ่มแยกแยะได้ว่าใครตั้งใจเข้ามาจริงใครเพียงต้องการพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว กลางเดือนไปแล้วจะมีจังหวะสนทนาลึกขึ้นที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองผ่านสายตาอีกฝ่ายแนะนำให้คงความพอดีไม่เร่งสรุปความสัมพันธ์เร็วเกินไปเปิดพื้นที่ให้การรู้จักกันเติบโตตามธรรมชาติ และดูความสม่ำเสมอมากกว่าคำพูดที่เร้าอารมณ์หากมีอดีตคนรักติดต่อมาขอคุยปลายเดือนเป็นจังหวะดีในการปิดวงจรเก่าอย่างอ่อนโยนด้วยความเข้าใจว่า เราโตขึ้นอย่างไร ถ้าจะเริ่มใหม่ให้เริ่มบนข้อตกลงและขอบเขตที่ชัดว่าทั้งสองฝ่ายจะดูแลกันอย่างไรในวันธรรมดาไม่ใช่เฉพาะวันที่คิดถึง คนมีคู่จะพบว่าเรื่องเล็กในบ้านและกิจวัตรประจำวันคือหัวใจของความสัมพันธ์เดือนนี้มีทีมของการจัดระเบียบชีวิตร่วมกันใหม่ให้เบาสบายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเวลาพักผ่อนเวลากินข้าวเวลาปิดหน้าจอหรือวิธีสื่อสารเมื่อมีเรื่องค้างคาช่วงต้นเดือนอาจมีความรู้สึก ที่ไม่พูดออกมาง่ายเช่นความกังวลเรื่องการเงินหรือความเหนื่อยจากงานที่ทำให้หงุดหงิดง่ายควรชวนกันคุยด้วยน้ำเสียงช้าและอุ่นชี้ชวนให้เล่าความกลัวโดยไม่รีบแก้ไขทันที ให้คำว่าฉันเข้าใจมีพื้นที่จริงกลางเดือนเหมาะกับการวางแผนเล็กๆที่จับต้องได้ เช่นคืนหนึ่งที่ทำอาหารง่ายๆด้วยกันหรือเดินเล่นสั้นๆหลังมื้อเย็นเพื่อฟังเสียงกันปลายเดือนความหวานกลับมาอย่างสงบผ่านการใส่ใจในรายละเอียดเช่นการจำสิ่งที่อีกฝ่ายชอบหรือข้อความให้กำลังใจระหว่างวันหากมีประเด็นเก่าๆที่ทำให้ใจสะเทือนแนะนำให้ยอมรับความรู้สึกก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องทางออกเมื่อคนลัคนามีรู้สึกว่าได้รับการรับฟังจริงคุณจะปล่อย พลังรักที่อ่อนโยนจนอีกฝ่ายคลายระวังและกล้าซื่อสัตย์มากขึ้น คู่รักที่อยู่ไกลกันจะได้ฝึกศิลปะของความสม่ำเสมอและการสร้างอบอุ่นผ่านรายละเอียดเล็กน้อยการส่งเสียงทักทายสั้นๆในเวลาที่ตกลงกันไว้การเล่าเรื่องธรรมดาในวันนั้นเพื่อให้รู้สึกว่ามีชีวิตร่วมกันการจัดคืนเงียบที่เปิดกล้องไว้โดยไม่ต้องคุยมากเพียงทำสิ่งของใครของมันแต่ได้เห็นกันก็ช่วยเติมพลังใจได้ดีเดือนนี้ระวังการตีความแชทผิดเพราะอารมณ์ล้าถ้ามีข้อความไหนทำให้ใจหวิวให้เว้นจังหวะหายใจลึกๆก่อนถามด้วยใจจริงว่าอีกฝ่ายตั้งใจสื่ออะไรความอ่อนโยนตรงไปตรงมาจะช่วยลดการเข้าใจผิดและทำให้ความไว้ใจแข็งแรงขึ้น คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือจะถึงจุดที่ต้องเลือกชัดว่าหัวใจต้องการอะไรคุณจะไม่ยอมปล่อยใจให้ลอยไปกับคำสัญญาเลื่อนลอยอีกต่อไป เพราะเห็นแล้วว่าความชัดเจนคือความเมตตาต่อตัวเองที่สุดหากอีกฝ่ายพร้อมเติบโตและรับผิดชอบความรู้สึกร่วมกันความรักจะก้าวหน้าอย่างเรียบง่ายหากอีกฝ่ายติดนิสัยหายไปกลับมาเป็นช่วงช่วงเดือนนี้คุณจะกล้าปิดประตูด้วยความงามและเดินต่อโดยไม่ต้องย้อนมองด้วยความเจ็บปวด ในมุมของการดูแลหัวใจตัวเองคนลัคนามีในเดือนนี้จะได้เรียนรู้ทักษะการตั้งขอบเขตอย่างนุ่มนวลคุณยังสามารถเป็นคนใจดีได้โดยไม่ต้องรับภาระทุกอย่างการบอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมคุยแต่จะกลับมาคุยเมื่อใจนิ่งขึ้นถือเป็นการเคารพทั้งตัวเองและอีกฝ่ายการพักรับพลังจากน้ำการเดินช้าๆริมสายน้ำการฟังเสียงฝนหรือการแช่เท้าอุ่นๆตอนค่ำจะ ช่วยคืนสมดุลอารมณ์ได้ดีธรรมชาติ และน้ำยังเป็นเพื่อนที่เยียวยาคุณเสมอในเดือนนี้ ด้านสุขภาพเดือนกันยายนให้พลังแบบค่อยเป็นค่อยไปเหมาะกับการดูแลระบบพื้นฐานให้แข็งแรงสังเกตว่าวันใดที่คุณพักผ่อนได้เต็มและดื่มน้ำพออารมณ์จะนิ่งงานจะไหลและร่างกายตอบสนองต่อการออกกำลังได้ดีช่วงต้นเดือนให้ระวังอาการล้าเรื้อรังจากการพักไม่ต่อเนื่องเช่นตื่นกลางดึกหรือหลับช้าเพราะหน้าจอวิธีที่ได้ผลสำหรับคุณคือการค่อยๆลดแสงและเสียงอย่างเป็นขั้นตอนก่อนนอนปิดงานพูดคุยกับคนรักหรือครอบครัวให้จบและพาร่างกายรู้ว่าได้เวลาพักจริงๆกลางเดือนพลังงานขึ้นลงเป็นระลอกถ้าจัดตารางทำงานเป็นก้อนสั้นๆสลับพักยืดเส้นหายใจยาว 3-4 รอบทุกชั่วโมงจะช่วยให้สมองใสและหัวใจไม่หวิวจากความเครียดปลายเดือนระบบย่อยและผิวพรรณตอบรับกับอาหารที่ย่อยง่ายน้ำซุปอุ่นผักผลไม้ที่มีใยอาหารสดใหม่และโปรตีนสะอาดจะทำให้ร่างกายเบาโลหิตไหลเวียนดีขึ้น การออกกำลังกายที่เหมาะกับเดือนนี้คือรูปแบบที่เชื่อมโยงลมหายใจกับการเคลื่อนไหวเช่นการเดินเร็วบนพื้นราบว่ายน้ำโยคะหรือพิลาทิสเบาๆและการยืดเหยียดหลังตื่นนอนและก่อนนอนระวังการฝืนร่างกายเกินไปเพราะอารมณ์อยากรีบฟิตหากวันใดรู้สึกหัวหนักหรือช่วงบ่ายเหี่ยวง่ายให้เลือกการเคลื่อนไหวเบาๆแทนการคาร์ดิโอหนักคุณจะได้ผลระยะยาวกว่าด้วยการสม่ำเสมอมากกว่าความโหดในครั้งเดียวคนที่มีอาการตึงคอไหล่หลังจากจ้องหน้าจอควรจัดเก้าอี้โต๊ะและระดับสายตาใหม่รวมถึงตั้งช่วงพักลุกเดินและหมุนไหล่เป็นระยะ ความปวดตึงจะค่อยๆคลายและการนอนหลับจะดีขึ้นตาม
ระบบน้ำในร่างกายเป็นจุดที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษคนลัคนามีตอบสนองต่อการดื่มน้ำที่พอดีและสมดุลแร่ธาตุได้ดีเวลาตื่นนอนควรจิบน้ำอุ่นทีละน้อยให้ร่างกายเริ่มไหลสังเกตปัสสาวะใสไม่ใสจนเกินไป และค่อยๆดื่มต่อเนื่องทั้งวันหากทำงานกลางแอร์นานๆให้เพิ่มผักใบเขียว และผลไม้ฉ่ำน้ำในมื้อกลางวันเพื่อลดอาการแน่นคอหรือปากแห้งระบบย่อยจะเป็นมิตรเมื่อคุณกินช้าลงเคี้ยวละเอียด และพักช้อนโทรศัพท์ระหว่างกินงดการนอนทันทีหลังอาหารค่ำและให้เวลาท้องทำงานก่อนหลับจะช่วยลดอาการกรดไหลย้อนหรือแน่นท้องได้มาก สำหรับคนที่ชอบเครื่องดื่มหวานหรือกาแฟหลายแก้วเดือนนี้ควรค่อยๆลดทีละน้อยเพื่อไม่ให้ระดับพลังงานเหวี่ยงช่วงบ่ายที่ง่วงลองเปลี่ยนเป็นการเดินสั้นๆลมหายใจยาวๆและน้ำอุ่นสักแก้วคุณจะพบว่าความสดใสกลับมาโดยไม่ต้องพึ่งหวานจัดคนที่มักแพ้อากาศหรือไซนัสไวในช่วงฝนตกชุกให้ดูแลอุณหภูมิห้องไม่ให้ชื้นเกินไปเปลี่ยนปลอกหมอนซักผ้าให้บ่อยขึ้นและทำความสะอาดพัดลมหรือแอร์เพื่อไม่ให้ฝุ่นสะสมหากต้องเดินพื้นลื่นให้ใช้รองเท้าที่ยึดเกาะดีระวังข้อเท้าและฝ่าเท้าเพราะเป็นจุดอ่อนของคุณการแช่เท้าอุ่นก่อนนอนหรือกดจุดเบาๆบริเวณฝ่าเท้า จะช่วยให้เลือดลมไหลดีและหลับลึกขึ้น สุขภาพใจคือหัวใจหลักของเดือนนี้ความรู้สึกละเอียดของคุณเป็นพรแต่ถ้ารับสารมากเกินไปจะกลายเป็นภาระภายในวันหนึ่งให้มีช่วงเงียบสั้นๆที่วางโทรศัพท์ และอยู่กับลมหายใจหรือเสียงธรรมชาติบ้างการเขียนบันทึกหนึ่งหน้าเพื่อปล่อยความคิดที่วนซ้ำจะทำให้สมองโล่งและพลังใจกระจายไปในสิ่งสำคัญมากขึ้น ถ้ารู้สึกว่ามีเรื่องค้างคาที่ดึงพลังงานออกจากชีวิตคุยกับคนไว้ใจ หรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อคลี่ปมนั้นอย่างจริงจังคุณจะเบาขึ้นและการนอนจะดีขึ้นทันตาจิตวิญญาณของคุณยังตอบสนองต่อการสวดมนต์การภาวนา หรือการตั้งเจตนาในตอนเช้าและก่อนนอนได้ดีเมื่อหัวใจนิ่งร่างกายจะทำงานประสานกันอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้ที่มีโรคประจำตัวด้านผิวหนังภูมิแพ้ระบบย่อยหรือไมเกรนควรดูแลตารางชีวิตให้สม่ำเสมอเพราะความวุ่นวายคือปัจจัยกระตุ้นสำคัญให้สังเกตอาหารหรือพฤติกรรมที่กระตุ้นอาการและลดลงทีละอย่างเพื่อดูผลระลึกไว้เสมอว่าการพักพอการดื่มน้ำพอ และการขยับอย่างพอดีคือยาสามัญที่ได้ผลที่สุดหากมีอาการผิดปกติอย่านิ่งนอนใจให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญตามเหมาะสมเพื่อความสบายใจ เมื่อความรักและสุขภาพเดินไปด้วยกันเดือนนี้จะสอนให้คุณเลือกความชัดเจนที่อ่อนโยนเลือกการดูแลตัวเองที่ทำได้จริงในทุกวันและเลือกคนที่กล้าดูแลกันอย่างรับผิดชอบไม่ว่าคุณจะโสดมีคู่อยู่ไกลหรือกำลังเรียนรู้จะรักอย่างไรให้ไม่เจ็บอีกคุณกำลังวางรากฐานใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมส่วนร่างกายและหัวใจของคุณจะค่อยๆสมดุลจนรู้สึกว่าเช้าตื่นขึ้นมาเบาขึ้นและก่อนนอนยิ้มให้ตัวเองได้ โดยไม่ฝืนเดือนกันยายน จึงไม่ใช่เดือนของปาฏิหาริย์ฉับพลันแต่เป็นเดือนของความงามที่เกิดจากวินัยเล็กๆความซื่อสัตย์กับหัวใจ และความเมตตาที่คุณให้ทั้งกับตัวเองและคนที่คุณรักเมื่อถึงปลายเดือนคุณจะมองกลับมาแล้วเห็นว่าความรักสุกงอมขึ้นอย่างสงบ และสุขภาพแข็งแรงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติในแบบที่คุณภาคภูมิใจ
สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนในเดือนกันยายนปี 2568 นี้หากปรารถนาอยากร่ำรวยเป็นเศรษฐีอยากให้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่องควรมีเคล็ดลับเสริมดวงที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันและเมื่อปฏิบัติด้วยศรัทธาอย่างตั้งใจสิ่งดีงามจะเกิดขึ้นกับชีวิตทั้งด้านการเงินการงานและความเป็นสิริมงคลโดยขออวยพรและบอกแนวทางให้ละเอียดดังนี้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปิดเส้นทางการเงินของชาวลัคนามีนจังหวะฟ้าเปิดโชคชะตาส่งผลหากรู้จักเสริมบุญเสริมบารมีเสริมพลังใจให้ตรงทางความร่ำรวยระดับเศรษฐีจะอยู่ไม่ไกล เคล็ดลับประการแรกคือเรื่องของการทำบุญกับน้ำเพราะราศีมีนมีธาตุน้ำเป็นธาตุประจำตัวการถวายภาชนะใส่น้ำดื่มการบริจาคน้ำดื่มน้ำสะอาดหรือการกรวดน้ำอุทิศบุญในทุกครั้งที่ทำความดีจะเป็นการเชื่อมพลังบุญของตัวเองเข้ากับธาตุธรรมชาติทำให้พลังการเงินและโชคลาภหลั่งไหลไม่หยุดคล้ายสายน้ำที่ไม่มีวันเหือดแห้งยิ่งทำด้วยใจบริสุทธิ์ยิ่งเพิ่ม พลังดึงดูดทรัพย์เข้ามา เคล็ดลับประการที่2คือการเสริมดวงด้วยการบูชาพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับการเมตตาเช่นพระกริ่งพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือพระแม่ลักษมีจุดธูปบูชา9ดอกตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้การเงินของข้าพเจ้าจงเจริญรุ่งเรืองมั่นคงขอให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภใหญ่หลวงมีเงินทองสมบูรณ์พูนสุขแล้วตั้งเจตนาอย่างแน่วแน่ว่าจะใช้เงินทองที่ได้มาเพื่อสร้างประโยชน์และแบ่งปันไม่ใช้เพียงความฟุ่มเฟือยเมื่อจิตตรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยพร เคล็ดลับประการที่3คือการทำบุญกับสัตว์โดยเฉพาะการปล่อยปลาปล่อยเต่าหรือให้อาหารสัตว์จรจัดการทำเช่นนี้ไม่เพียงช่วยชีวิตผู้อื่นแต่ยังเป็นการสร้างพลังบุญที่ส่งผลต่อความมั่งคั่งเพราะถือเป็นการคืนชีวิตและคืนพลังงานให้กับธรรมชาติบุญเช่นนี้มักส่งผลไวทำให้การค้าขายดีขึ้นการเงินหมุนคล่องขึ้น เคล็ดลับประการที่ 4 คือการดูแลพ่อแม่ผู้ใหญ่และครอบครัวเพราะชะตาของราศีมีนมักผูกพันกับบุญคุณของครอบครัวหากใครทำดีกับผู้ให้กำเนิดอย่างจริงใจไม่เพียงแต่ได้รับพรจากท่านแต่ยังได้รับแรงหนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายชีวิตจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลเข้ามาไม่ขาด นอกจากนี้ยังมีเคล็ดลับเสริมดวงเล็กๆในชีวิตประจำวันที่ช่วยให้การเงินโดดเด่นขึ้นเช่นการใส่เสื้อผ้าโทนฟ้าน้ำเงินหรือม่วงอมครามในวันสำคัญเกี่ยวกับการเงินและการเจรจาจะช่วยเสริมพลังธาตุน้ำให้เงินทองเข้ามาไม่หยุดการพกเครื่องรางเล็กๆอย่างเหรียญพระหรือหินนำโชคอย่างอะความารีนหรือไพลินสีน้ำเงินไว้ติดตัวจะช่วยดึงดูดพลังบวกการเลือกใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวมรกตหรือสีน้ำเงินเข้มก็จะช่วยให้กระแสเงินหมุนคล่องขึ้น ในด้านการทำบุญสะเดาะเคราะห์ชาวราศีมีนสามารถสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเป็นประจำทุกเช้าเย็นโดยเฉพาะบทกรณียเมต เพื่อเพิ่มพลังเมตตาและดึงดูดผู้คนที่พร้อมช่วยเหลือนอกจากนี้การสวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นประจำจะช่วยเร่งให้กระแสเงินทองหลั่งไหลมาเร็วขึ้น เคล็ดลับอีกประการที่สำคัญคือการรักษาสัจจะราศีมีนเมื่อพูดสิ่งใดแล้วทำได้จริงจะเสริมพลังบารมีให้หนักแน่นไม่เพียงแต่คนจะเชื่อถือแต่จักรวาลยังโอบอุ้มให้ได้รับโชคลาภตอบแทนความมั่งคั่งที่แท้จริงเกิดจากความน่าเชื่อถือเมื่อคุณรักษาคำพูดได้เงินทองก้อนใหญ่ก็จะวิ่งเข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งตาม
ในเดือนกันยายนนี้ขออวยพรให้ผู้ที่เกิดลัคนาราศีมีนจงประสบความสำเร็จทางการเงินสูงสุดเงินทองที่ไหลเข้ามาในบ้านจงมีมากจนเต็มถุงเต็มหีบความฝันในการเป็นเศรษฐีจงปรากฏจริงต่อหน้าต่อตาขอให้บุญเก่าบุญปัจจุบันและบุญที่จะทำต่อเนื่องในเดือนนี้รวมพลังกันเป็นเกราะหนุนให้ชีวิตของท่านมั่งมีสีสุขโชคลาภหล่นทับโดยไม่คาดคิดมีคนยื่นมือช่วยเหลือทุกครั้งที่ต้องการเปิดทุกประตูการเงินเปิดทุกเส้นทางการค้าขายปิดกั้นหนี้สินปิดกั้นความติดขัด และเปิดหนทางใหม่ที่มีแต่เงินทอง ขอให้การเสริมดวงในเดือนนี้ไม่เพียงทำให้ร่ำรวยเพียงชั่วคราวแต่ขอให้เป็นรากฐานที่มั่นคงสร้างความมั่งคั่งตลอดไปขอให้ดวงชะตาของท่านสว่างไสวเป็นแสงทองที่นำทางไปสู่ความเป็นมหาเศรษฐีอย่างมั่นคงตลอดเดือนกันยายนปี 2568 นี้เถิดขออวยพรให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนในเดือนกันยายนปี 2568 นี้ ด้วยถ้อยคำอันเป็นสิริมงคลให้ยาวนานและละเอียดเพื่อให้หัวใจและจิตวิญญาณของท่านได้รับพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย
ขอให้เดือนนี้เป็นประตูเปิดทางแห่งทรัพย์สินเงินทองขอกุศลบุญเก่าที่ท่านเคยสร้างไว้ทั้งการช่วยเหลือผู้อื่นการเกื้อเฟื้อแบ่งปันการพูดจาดีการคิดดี และการทำดีทั้งหลายจงแปรเปลี่ยนเป็นแรงดึงดูดโชคลาภใหญ่โตให้ท่านได้รับอย่างไม่ขาดสายเงินตราที่เคยหยดมาทีละเล็กละน้อยในเดือนนี้จงหลั่งไหลมาเหมือนสายน้ำตกพลังบุญและวาสนาที่เก็บสั่งสมมาเป็นเวลานานจงทำให้ท่านมีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนโตได้รับทรัพย์สินที่มากจนเกินคาดหมาย ในเดือนนี้ขอให้ประตูแห่งโอกาสถูกผลักออกไปกว้างขึ้นทุกด้านการงานที่ทำอยู่จงเจริญงอมเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่แผ่ร่มเงาไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดจงเกิดผลกำไรมีผู้คนเกื้อหนุนคอยอุดหนุนสนับสนุนให้การค้าขายประสบความสำเร็จลูกค้าเก่ากลับมาซื้อลูกค้าใหม่หลั่งไหลเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลไม่หยุดนิ่งทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านลงทุนไปจงงอกเงยกลับคืนมาเป็นกำไรทับถมเป็นกองทองกองเงิน ขอให้ในเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์จับเงินก้อนใหญ่ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคได้รับเงินก้อนจากงานเสริมหรือมีผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสอันพิเศษให้จนกลายเป็นบันไดพาท่านขึ้นไปสู่ฐานะเศรษฐีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาพระแม่งคาพระภัยพระภูมิเจ้าที่จงโปรยพรอำนวยให้บ้านเรือนของท่านเต็มไปด้วยเงินทองและข้าวของล้ำค่าแม้ในอดีตท่านเคยเหน็ดเหนื่อยเคยรู้สึกว่าต้องรอคอยโอกาสมานานขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่รอคอยไม่เสียเปล่าทุกความเหน็ดเหนื่อยขอให้แปรเปลี่ยนเป็นผลตอบแทนมหาศาลทุกหยาดเหงื่อที่ท่านเคยทุ่มเทขอให้คืนกลับมาเป็นรางวัลเป็นโชคใหญ่เป็นความสำเร็จที่ทำให้ชีวิตท่านก้าวสู่ความมั่งมีสีสุข